นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ก็ได้ไปรับฟังปัญหาผู้ประกอบการท่องเที่ยวเมืองพัทยา แล้วก็เตรียมส่งเสริมจัดอีเวนต์ต่อเนื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวและรับฟังปัญหาจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเมืองพัทยาค่ะ ก็ถือเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวหลักที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศค่ะ โดยนายสรวงศ์ค่ะระบุว่าการมารับฟังปัญหาโดยตรงจะทำให้รัฐบาลได้กำหนดแนวทางแล้วก็ให้ความช่วยเหลือได้อย่างตรงจุดแล้วก็ทันท่วงที เพื่อชะลอการ เอ่อ เพื่อชดเชยการชะลอตัวของนักท่องเที่ยวในบางตลาด ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้มีการจัดกรรมและเมกะอีเวนต์ในเมืองพัทยาเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ เชื่อว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพให้เดินทางเข้ามาแล้วก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างมหาศาล พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนค่ะใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งที่ยังมีสิทธิ์เหลืออยู่กว่า สามแสน สิทธิ์ค่ะ แล้วก็จะสามารถใช้จนถึงได้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ถนนคนเดิน Walking Street ของพัทยา ตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัย พัทยาก็ปลอดภัย ชลบุรีก็เช่นกันค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้เป็นประธานปล่อยตัวนักวิ่งในการแข่งขัน Amazing Thailand พัทยามาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองพัทยาอีกด้วยค่ะ